สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังวันนี้ช่องสรรหามีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ เรื่องที่เอามาเล่าวันนี้เป็นคดีในสมัยรัชกาลที่2ค่ะ นั่นก็คือเรื่องการก่อกบฏของเจ้าฟ้าเหม็น เจ้าฟ้าเหม็นนี่นะคะ ทรงเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี พระสูติแต่เจ้าจอมมารดาฉิมใหญ่ซึ่งเป็นพระราชธิดาในรัชกาลที่1ดังนั้นเจ้าฟ้าเหม็นจึงทรงเป็นหลานตาของรัชกาลที่1จึงไม่ถูกสำเร็จโทษประหารชีวิตในคราวผลัดแผ่นดินค่ะ ด้วยขณะนั้นพระองค์มีพระชนมายุเพียง3พรรษา ขณะที่พระญาติวงศ์ส่วนใหญ่รวมทั้งสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีพระราชบิดา ถูกสำเร็จโทษไปสิ้นแล้ว ครั้นเจ้าฟ้าเหม็นเจริญพระชนมายุก็ทรงเป็นพระเจ้าหลานเธอที่ทรงโปรดของรัชกาลที่1มาก ถึงกับได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าให้ทรงกรมที่กรมขุนกษัตรานุชิตค่ะคุณผู้ฟัง ต่อมาเมื่อรัชกาลที่1เสด็จสวรรคตได้เพียง3วันเท่านั้น ก็เกิดคดีกบฏเจ้าฟ้าเหม็นขึ้น เหตุเกิดจากมีอีกาคาบบัตรสนเท่ห์ ในนั้นมีเนื้อความกล่าวโทษว่า เจ้าฟ้าเหม็นทรงคบคิดกับขุนนางกลุ่มหนึ่งจะแย่งชิงราชสมบัติ ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้นะคะ ปรากฏในพงศาวดารฉบับพระกยาธิภากรวงศ์มีเนื้อหาตามนี้นะคะ ครั้นเดือน10ขึ้น2ค่ำมีกาคาบหนังสือทิ้งที่ต้นแจงหน้าพระมหาปราสาท พระยาอนุชิตราชาเป็นผู้เก็บได้ อ่านดูใจความว่า พระเจ้าหลานเธอเจ้าฟ้าธรรมธิเบศร พระเจ้าหลานเธอเจ้าฟ้าธรรมธิเบศรนี้ก็คือพระนามหนึ่งของเจ้าฟ้าเหม็นนะคะคุณผู้ฟัง ซึ่งเป็นกรมขุนกษัตรานุชิต เป็นบุตรเจ้ากรุงธนบุรีกับพี่น้องร่วมบิดาเดียวกันอีก2คนก็คือ นายหนูดำหนึ่งจอมมารดาสำลีในพระบัณฑูรน้อยหนึ่ง คบคิดกับขุนนางเป็นหลายนายจะแย่งชิงเอาราชสมบัติ จึงนำความขึ้นกราบทูล สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกรมพระราชวังบวรสถานมงคล โปรดให้ไต่สวนได้ความจริงแล้ว รุ่งขึ้นวันจันทร์เดือน10ขึ้น3ค่ำจึงให้นายเวรกรมพระตำรวจวังไปหากรมขุนกษัตรานุชิตเข้ามาที่ประตูพิมานชัยศรี2ชั้นแล้วจับ แม้ว่าในพงศาวดารฉบับที่เจ้าพระยาธิภากรวงศ์จะระบุไว้ในบัตรสนเท่ห์กล่าวถึงเจ้าฟ้าเหม็นว่าคิดจะกระทำล้มล้างราชบัลลังก์ แต่ในสุภัสสรเรื่องหม่อมเหม็นเป็นกบฏ กลับไม่ได้กล่าวถึงเจ้าฟ้าเหม็นแต่อย่างใดนะคะ แต่ระบุว่าขุนนางคนหนึ่งไม่พอใจแล้วก็ไม่ยอมเป็นข้าแผ่นดินของพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่ ซึ่งจะเล่าให้ฟังต่อไปนะคะคุณผู้ฟัง ในเรื่องกาคาบข่าวนี้นะคะยังปรากฏรายละเอียดเพิ่มเติมในสุภอักษรว่ามีประจักษ์พยานเห็นอีกากันหลายคนดังนี้ครั้นณวันเดือน9แรม11ค่ำ มีกาคาบกระดาษหนังสือมาทิ้งลงริมพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ตำรวจรักษาพระองค์ได้เห็นเป็นอันมากจึงนำเอาหนังสือไปแจ้งแก่พระยาอภัยรณฤทธิ์พระยาอนุชิตราชา จางวางพระตำรวจ ปรึกษาด้วยเสนาบดีนำเอาหนังสือขึ้นทูลเกล้าถวายรุ่งขึ้นรัชกาลที่2จึงโปรดให้จับกุมเจ้าฟ้าเหม็นมาสอบสวนผู้ที่ทำการจับกุมก็คือพระยาอนุชิตราชานั่นเอง ส่วนเจ้านายอีกสองพระองค์ซึ่งเป็นพระราชโอรสและพระราชธิดาในสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีที่ถูกกล่าวอ้างว่ามีส่วนในการก่อกบฏก็คือนายหนูดำ หรือพระองค์เจ้าชายอ่อนนิพาและเจ้าจอมมารดาสำลีหรือเจ้าหญิงสำลีวัน โดยภายหลังได้เป็นเจ้าจอมในกรมหลวงเสนานุรักษ์พระราชโอรสในรัชกาลที่1ค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งต่อมาได้เป็นวังหน้าในสมัยรัชกาลที่2นะคะ เหตุการณ์การจับกุมเจ้าจอมมารดาสำลีนั้นหลวงพิสูจน์พานิชลักษณ์หม่อมหลวงเพิ่มยศอิสระเสนาได้เขียนไว้ว่าในวันจันทร์วันเดียวกันนั้นเจ้าจอมมารดาสำลีตัดผมใหม่พระองค์ชายพงอิสเรศชนสา9ปีพระองค์หญิงนฤมลชนสา6ปีสามคนแม่ลูกนั่งเล่นกันอยู่ที่พระตำหนักในพระนิเวศเดิม สมเด็จกรมหลวงเสนานุรักษ์เสด็จกลับจากพระบรมมหาราชวังรับสั่งถามเจ้าจอมมารดาสำลีว่า กรมขุนกษัตรานุชิตเป็นกบฏ เขาว่าเจ้ารู้เห็นเป็นใจด้วยจริงหรือ คุณสำลีตอบเป็นทำนองว่าจะหาว่าเป็นกบฏก็ตามใจพ่อเขาก็ฆ่าพี่น้องเขาจะเอาไปฆ่าตัวเองจะอยู่ไปทำไม รับสั่งให้เรียกตำรวจเข้ามาคุมตัวไป คุณสำลีก็ผลักหลังลูกสองคนว่า นี่ลูกเสือลูกจะเข้ แล้วก็ลุกตามตำรวจออกไป รัชกาลที่2โปรดเกล้าให้พระองค์เจ้าชายทัพหรือรัชกาลที่3ต่อมานะคะซึ่งเป็นพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์ใหญ่ทรงเป็นผู้ชำระความทรงสอบสวนทวนความได้ความว่ามีขุนนางผู้ใหญ่เข้าร่วมด้วยที่สำคัญอยู่2คนก็คือเจ้าพระยาพลเทพ หรือนายบุญนาคบ้านแม่ลาและพระอินทรเดชหรือกระต่าย ในคดีนี้เจ้าพระยาพลเทพดูจะเป็นขุนนางที่มีตำแหน่งสูงที่สุด เจ้าพระยาผู้นี้เคยมีประวัติโดดเด่นมาตั้งแต่แผ่นดินสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเมื่อครั้งยังเป็นนายบุญนาคบ้านแม่ลาข้าราชการชั้นผู้น้อยเทียบได้กับกำนันบ้านแม่ลาแขวงกรุงเก่าอยุธยาโดยปรากฏความในพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาว่า เมื่อพระพิชิตนรงค์เร่งเงินอากรค่าภาคหลวงจนชาวบ้านเดือดร้อนหนัก นายบุญนาคกับขุนสุระคิดอ่านเห็นว่าบ้านเมืองเป็นจราจน พระเจ้าแผ่นดินข่มเหงเบียดเบียนราษฎร จึงคิดชักชวนซ่องสุมประชาชนทั้งปวง ลงไปตีกรุงธนบุรี แล้วจะถวายราชสมบัติแก่เจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกให้ครองแผ่นดินสืบไป นายบุญนาคจึงเป็นผู้ที่มีความดีความชอบในเหตุการณ์ผลัดแผ่นดินสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี เป็นฝ่ายสนับสนุนรัชกาลที่1กระทั่งภายหลังได้รับพระราชทานยศเป็นเจ้าพระยาชัยวิชิตรักษากรุงเก่า และต่อมาได้เป็นเจ้าพระยาพลเทพ เป็นถึงเสนาบดีกรมนาในแผ่นดินรัชกาลที่1โดยก่อนเกิดเหตุกบฏเจ้าฟ้าเหม็นเพียง1ปี คือปลายปีพ.ศ. 2351 เจ้าพระยาพลเทพก็ได้เป็นแม่ทัพปราบกบฏที่หัวเมืองฝ่ายใต้ พอรุ่งขึ้นรัชกาลที่1ก็เสด็จสวรรคต ซึ่งจะดูเหมือนว่าเจ้าพระยาผู้นี้จะเป็นขุนนางที่จงรักภักดีต่อรัชกาลที่1มาตลอด แต่เหตุใดจึงตกไปอยู่ในรายชื่อผู้สมคบคิดโค่นราชบัลลังก์ได้ อันนี้ยังเป็นข้อที่กังขาอยู่นะคะคุณผู้ฟัง โดยการสืบสวนของพระองค์เจ้าชายทัพหรือต่อมาคือรัชกาลที่3ทรงชี้มูลความผิดไปที่พระอินทรเดช กรมพระตำรวจนอกซ้ายว่าเป็นคนต้นคิดชักชวนพรรคพวกให้ก่อการชิงราชบัลลังก์ โดยในสุภอักษรกล่าวถึงพระอินทรเดชผู้นี้ว่า ในหนังสือนั้นเป็นใจความว่าอ้ายกระต่ายอินทรเดชะพูดกับอ้ายเมืองสารวัตรว่าล้นเกล้ากรมพระราชวังบวรมีบุญแล้วไม่ทรงพระเมตตาเหมือนแต่ก่อน ถึงจะเป็นพระเจ้าแผ่นดินก็หายอมเป็นข้าไม่ ซึ่งไอ้เมืองสารวัตรผู้นี้นะคะไม่ใช่คนกลุ่มเดียวกับกลุ่มกบฏเป็นแน่ เป็นแต่เพียงผู้ทราบเรื่องว่าพระอินทรเดชจะคิดก่อการไอ้เมืองสารวัตรผู้นี้คงจะนำเรื่องนี้ส่งต่อให้ผู้อื่นอย่างไรไม่ทราบชัด อาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ได้จนเรื่องนี้เข้าถึงหูของผู้เขียนบัตรสนเท่ห์หรือผู้เขียนบัตรสนเท่ห์อาจจะแอบได้ยินพระอินทรเดชพูดคุยกับไอ้เมืองสารวัตรก็เป็นได้ หรือผู้เขียนบัตรสนเท่ห์อาจแต่งเรื่องขึ้นมาเองทั้งหมดแล้วสร้างประจักษ์พยานเท็จขึ้นมาก็เป็นไปได้อีกเช่นกัน ประวัติของพระอินทรเดชนั้นเดิมมียศเป็นจมื่นราชาบาล เคยอยู่ในกองทัพของเจ้าพระยามหาเสนาหรือปลี คราวศึกตีเมืองทวายในสมัยรัชกาลที่1ในการศึกครั้งนั้นกองทัพของเจ้าพระยามหาเสนาเสียทีแก่กองทัพพม่าต้องถอยร่นมาถึงที่ตั้งค่ายของกองทัพของพระยาอภัยรณฤทธิ์ซึ่งเป็นทัพหน้าของกองทัพหลวง แต่เมื่อเกิดเหตุคับขัน พระยาอภัยรณฤทธิ์กลับไม่ยอมเปิดประตูให้กองทัพของเจ้าพระยามหาเสนาเข้าไป แม้จะหมื่นราชาบาลเรียกให้เปิดประตูอยู่หลายครั้งก็ไม่เป็นผล กองทัพพม่าที่ตามมาได้รุกเข้าตีค่ายจนถึงหน้าค่ายทำให้แม่ทัพคือเจ้าพระยามหาเสนาตายในที่รบ เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้รัชกาลที่1ทรงพระพิโรธมาก รับสั่งให้ประหารชีวิตพระยาอภัยรณฤทธิ์ส่วนจมื่นราชาบาลก็มีความดีความชอบจนภายหลังได้เป็นพระอินทรเดช รับราชการในกรมพระตำรวจสืบมาจนเกิดเรื่องของกบฏเจ้าฟ้าเหม็นนี่แหละค่ะ รัชกาลที่3ทรงพระราชนิพนธ์ถึงเหตุการณ์กบฏนี้ไว้ในกรงปราบดาภิเษกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าพระอินทรเดชเป็นต้นคิดล้มล้างราชบัลลังก์ส่วนเจ้าฟ้าเหม็นถูกขุนนางกลุ่มนี้เสี้ยม นอกเหนือจากเจ้าพระยาพลเทพนายมุนนาคบ้านแม่ลาและพระอินทรเดชหรือกระต่ายแล้วในจำนวน10ขุนนางเหล่านั้นยังประกอบไปด้วยพระยาเพชรปราณีหรือกล่อมพระยารามหรือทองจมื่นสถานมนเทียนหรืออ่อนนายขุนเนนหรือหลานเจ้าพระยาพลเทพสมิงรอดสงครามสมิงสิริบุญหรือโดดบุตรเจ้าพระยามหาโยธาสมิงพัดเบิดหรือม่วงและสมิงปอนทละ ขุนนางเหล่านี้ล้วนแต่เป็นข้าหลวงเดิมรับราชการมาตั้งแต่แผ่นดินรัชกาลที่1ทั้งพระยาเพชรปราณีซึ่งเคยเป็นราชทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีกับเวียดนาม คุมพระราชสารและเครื่องสำหรับกษัตริย์ออกไปถวายเมื่อปีพ.ศ. 2346 ทั้งสมิงสิริบุญ ซึ่งเป็นบุตรของเจ้าพระยามหาโยธาหรือพระยาเชง ขุนนางมอญที่สนับสนุนรัชกาลที่1และต่อสู้กับพระยารามันขุนนางมอญอีกฝ่ายที่สนับสนุนพระยาสัน นอกจากขุนนางทั้ง10คนนี้แล้ว รายชื่อผู้ก่อการยังมีค่าในกรมเจ้าฟ้าเหม็นอีก30คนที่ต้องพระราชอาญาประหารชีวิต รวมผู้ต้องหาในคดีนี้40คนกับพระราชวงศ์อีก3พระองค์ รวมเวลาปราบกบฏตั้งแต่เหตุการณ์กาคาบข่าวจนถึงการประหารชีวิตเสร็จสิ้นภายใน4วันค่ะคุณผู้ฟัง อย่างไรก็ตามสำนวนการสอบสวนนั้นไม่สามารถชี้มูลความผิดไปที่เจ้าฟ้าเหม็นได้ทั้งหมด ดังปรากฏความในสุภอักษรว่าจึงมีรับสั่งโปรดเกล้าว่าอ้ายเมืองให้การถึงหม่อมเหม็นทั้งนี้ยังเลื่อนลอยอยู่เห็นหาจริงไม่ แต่ทว่าเป็นความแผ่นดินจึงให้ข้าราชการผู้ใหญ่ผู้น้อยติตรองจำระเอาความจริง ดังนั้นจึงต้องนำตัวผู้ต้องหามาสืบสวนอีกปรากฏว่าให้คำตรงกันหลายปากและเมื่อสอบสวนเจ้าฟ้าเหม็นก็ทรงรับสารภาพ จึงให้ถามหม่อมเหม็นหม่อมเหม็นก็รับเป็นสัตย์ แต่พึงคำนึงว่าการสอบสวนในสมัยนั้นนะคะคุณผู้ฟังเป็นเรื่องของจารีตนครบาลก็คือการทรมานให้รับสารภาพ ทำให้ผู้ต้องหาที่ได้รับความเจ็บปวดแสนสาหัสที่ว่าตายเสียยังดีกว่าดังนั้นคำรับสารภาพอาจไม่ใช่คำกล่าวที่เป็นความจริงเสมอไป อาจจะสารภาพทั้งที่ผิดหรือไม่ผิด เรื่องนี้สามารถเกิดขึ้นได้ในกระบวนการเหล่านั้น เจ้าฟ้าเหม็นทรงถูกถอดยศเป็นหม่อมเหม็นแล้วนำตัวไปสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์ที่วัดปทุมคงคา ส่วนพระโอรสอีก6พระองค์ก็คือหม่อมเจ้าชายใหญ่ หม่อมเจ้าชายสุวรรณ หม่อมเจ้าชายหนูเผือก หม่อมเจ้าชายสวัสดิ์ หม่อมเจ้าชายเล็ก และหม่อมเจ้าชายแดง ทรงถูกนำไปถ่วงน้ำที่ปากอ่าว ด้วยเหตุผลว่าตัดน้ำอย่าไว้หน่อ ฆ่าพ่ออย่าไว้ลูก เมื่อประหารชีวิตผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในคดีกบฏเจ้าฟ้าเหม็นเสร็จสิ้นแล้ว วังท่าพระซึ่งเป็นวังที่ประทับของเจ้าฟ้าเหม็นก็ว่างลง ดังนั้นรัชกาลที่2จึงพระราชทานวังนี้พร้อมด้วยบ่าวไพร่และก็ทรัพย์สินของเจ้าฟ้าเหม็นให้พระองค์เจ้าชายทัพ ผู้ทรงชำระคดีความ วังท่าพระจึงใช้เป็นวังที่ประทับและที่ว่าราชการของกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์หรือรัชกาลที่3ในเวลาต่อมากับคุณผู้ฟัง ส่วนพระยาอนุชิตราชาผู้ที่เก็บบัตรสนเท่ห์ได้นั้น ภายหลังได้เป็นเจ้าพระยาอภัยภูธรหรือน้อยบุญยรัตพันธ์สมุหนายกในรัชกาลที่2ส่วนอีกาก็ได้รับความดีความชอบเช่นเดียวกัน โดยทรงมีพระราชดำรัสว่ากามีความชอบโปรดให้พระราชทานข้าวกาตั้งแต่นั้นมา อย่างไรก็ดีนะคะคุณผู้ฟังกบฏเจ้าฟ้าเหม็นเนี่ยน่าจะมีเบื้องหน้าเบื้องหลังมากกว่าที่ปรากฏตามหลักฐาน มีมูลเหตุหลายประการประกอบกับมีความไม่สมเหตุสมผลในหลายเรื่อง โดยเฉพาะกรณีขุนนางผู้ก่อการทั้งหมด ล้วนแต่เป็นข้าเดิมของรัชกาลที่1จึงเกิดความย้อนแย้งว่าเหตุใดกลุ่มกบฏจึงคิดยกเอาเจ้าฟ้าเหม็นเป็นกษัตริย์ ทั้งที่ข้าหลวงเดิมเหล่านี้คือผู้ร่วมก่อการโค่นล้มราชบัลลังก์สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ซึ่งเป็นพระราชบิดาของเจ้าฟ้าเหม็นค่ะ ในความเป็นจริงเจ้าฟ้าเหม็นอาจไม่ได้ทรงเป็นต้นคิดล้มล้างราชบัลลังก์แต่ด้วยขุนนางกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นข้าหลวงเดิมในแผ่นดินรัชกาลที่1อาจเกิดความวิตกว่าพระเจ้าแผ่นดินพระองค์ใหม่มีบุญแล้วไม่ทรงพระเมตตาเหมือนแต่ก่อน และอาจจะคาดการไปว่าการแต่งตั้งขุนนางหรือตำแหน่งการบริหารงานบ้านเมืองต่างๆในรัชกาลใหม่นั้นขุนนางกลุ่มนี้อาจจะหลุดโผจึงคิดเปลี่ยนตัวกษัตริย์พระองค์ใหม่เสีย นั่นก็มีความเป็นไปได้ค่ะคุณผู้ฟัง หรือเหตุการณ์นี้อาจเป็นผลพวงมาจากความขัดแย้งของกลุ่มขุนนางกันเองโดยอาจมีการกุเรื่องขึ้นหวังจะกำจัดศัตรูฝ่ายตรงข้ามโดยเฉพาะในประเด็นบัตรสนเท่ห์นี้หากการก่อกบฏเป็นจริงตามฟ้องก็สามารถนำเรื่องขึ้นกราบบังคมทูลได้โดยตรงโดยไม่ต้องใช้บัตรสนเท่ห์ซึ่งนี่สะท้อนให้เห็นว่าฝ่ายหนึ่งไม่มีหลักฐานสำคัญชี้อย่างชัดเจนว่ากำลังจะมีการล้มล้างราชบัลลังก์ขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่มีเหตุจูงใจและพละกำลังมากพอที่คิดการใหญ่ให้สำเร็จได้ ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้สูงว่ากบฏเจ้าฟ้าเหม็นเป็นเกมการเมืองในการกำจัดอำนาจของขุนนางเก่าในแผ่นดินต้น เพื่อปูทางสร้างฐานอำนาจของขุนนางใหม่ในแผ่นดินกลางแห่งรัชสมัยรัชกาลที่2ค่ะคุณผู้ฟัง ขอบคุณข้อมูลดีๆจากศิลปะแมกกาซีน .com ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ